บันทึกย้อนเวลา อี พี ที่ สาม ในวันนี้ เราจะมาเปิดบันทึก คดีฆ่าหั่นศพรายแรกของไทย ใครเลยจะคิดว่าทาวน์เฮาส์สองชั้น แบ่งซอยเป็นห้องเล็กๆให้เช่า เลขที่ หกสองแปดทับสี่หนึ่ง ซอยบุญพงษาหนึ่ง ตรงข้ามห้างสรรพสินค้าพาต้า ปิ่นเกล้า แขวงบางยี่ขัน เขตบางพลัด กทม จะเป็นสุสานของสวรสบุพนานนท์อยู่นานกว่า สาม ปี ทั้งที่ภายในบ้านมีผู้เช่าอาศัยอยู่ ไม่เคยว่างเว้น กระทั่งสองพี่น้องวัยเรียนคู่หนึ่งไปพบศพโดยบังเอิญ สมภพกับธรสถิตเอี่ยมอุดม สองพี่น้องวัย สิบแปด และ สิบสี่ ปี ต้องทนสูดดมกลิ่นเน่าเหม็นจากซากศพอยู่นานนับเดือน หลังจากเช่าห้องพักเลขที่ สอง ชั้น สอง ของทาวน์เฮาส์เป็นที่พักระหว่างการศึกษาเล่าเรียนอยู่ในเมืองหลวง ทั้งสองพยายามเสาะหาที่มาของกลิ่นก็ไม่พบ กระทั่งเช้ามืดวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ กลิ่นเน่าเหม็นตลบอบอวนจนนั่งไม่ติด สองพี่น้องจึงช่วยกันค้นหาอีกครั้ง กระทั่งมาสะดุดตรงหน้าประตูห้องเช่าเลขที่ สาม ถัดจากห้องเขาออกไปเพียงผนังกั้น โดยห้องนี้ถูกปิดตายมาตั้งแต่แรกที่เด็กหนุ่มเข้าพัก กลิ่นโชยออกมาตามรอยแตกกรอบประตู ทำให้รู้ได้ทันทีว่า ต้นตอของกลิ่นมาจากห้องนี้อย่างแน่นอน สองพี่น้องตัดสินใจงัดประตูเข้าไป กลิ่นเหม็นโชยมาประทะใบหน้า จนต้องเบือนหนี เมื่อตรวจสอบหาที่มาก็พบว่ามาจากถังน้ำพลาสติกสีดำขนาดใหญ่มุมห้อง ทันทีที่ฝาถูกเปิดออก กระดูกมนุษย์ที่ถูกตัดเป็นท่อนๆ ก็ลอยพ้นน้ำสีเข้ม ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณ เมื่อควบคุมสติได้แล้ว สมภพและธรสถิตจึงวิ่งไปบอกผู้จัดการบริษัท First Guard System Fire จำกัด แล้วประสานไปยัง ร้อยตรีเอก นนท์นุ่มบุญนำ ร้อยเวรสนบางยีขัน เดินทางมาตรวจสอบ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีบุญชอบ พุ่มวิจิตรผู้บังคับการตำรวจนครธนบุรี พันตำรวจโท สนออ่อนศรี และพันตำรวจโท ประพล แกโกศล ถังน้ำขนาดใหญ่ถูกลำเลียงลงมาชั้นล่าง จากการตรวจสอบอย่างละเอียด พบว่าภายในมีชิ้นส่วนมนุษย์ ถูกหั่นแบ่งเป็น เก้า ท่อน ตั้งแต่ศีรษะไล่ลงไปจรดปลายเท้า เหลือเพียงเศษหนังแห้งกลางหุ้มกระดูกตำรวจตรวจค้นห้องเช่าเลขที่ สาม อย่างละเอียด พบจดหมายเขียนด้วยลายมือ มีข้อความเขียนลักษณะคล้ายหนังสือสัญญาทำขึ้นระหว่างสามีและภรรยา จับใจความได้ว่าภรรยาต้องเลิกพฤติกรรมเจ้าชู้ พันตำรวจโทประพล พร้อมด้วยพันตำรวจโทสนอได้รับมอบหมายให้ทำคดี จากการตรวจสอบพบว่า เดิมทาวน์เฮาส์เป็นบ้านของพลเอกสุทัศน์วงศ์บุญมาก นายทหารวัยใกล้เกษียณ บกสส ซึ่งได้ย้ายออกไปนานแล้ว และแบ่งซอยเป็นห้องเล็กๆให้เช่า พนักงานสอบสวนจึงเชิญพลเอกสุทัศน์มาให้ข้อมูลจึงทราบว่า ห้องเลขที่ สาม มีปรีชาฉัตรชัยสกุล วัย สามสิบเก้า ปี พนักงานขายประกันชีวิต บริษัทประกันชีวิตชื่อดังแห่งหนึ่ง เช่าอยู่อาศัยกับ เทียมตาปัญจบุรี ภรรยาวัย สามสิบเจ็ด ปี และบุตรสาวอีกสองคนมานานหลายปี ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ยึดอาชีพขายโจ๊กกับต้มเลือดหมูอยู่ริมฟุตบาทตรงข้ามห้างสรรพสินค้าพาต้า ปิ่นเกล้า กระทั่งปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปรีชาได้ย้ายออกไปอยู่ที่อื่น เลิกขายโจ๊ก หันไปยึดอาชีพนายหน้าขายประกันชีวิตแทน ส่วนเทียมตาไม่มีใครพบเห็นอีกเลย แม้จะย้ายออกไปแล้ว แต่ปรีชาก็เช่าห้องไว้ โดยจะนำเงินค่าเช่าไปจ่ายให้เจ้าของบ้านเป็นประจำทุกๆ สาม เดือน เจ้าของบ้านคิดว่าเช่าไว้เก็บสิ่งของ จึงไม่ได้สนใจตรวจสอบ หลังจากทราบข้อมูล ตำรวจสันนิษฐานว่าศพที่พบอาจจะเป็นเทียมตา เนื่องจากการสอบปากคำเพื่อนบ้านใกล้เคียงทราบว่า ก่อนจะหายตัวไป สองสามีภรรยามีเรื่องทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรง แต่ข้อสันนิษฐานของตำรวจกลับตาลปัตร เมื่อจับกุมปรีชาได้ขณะนอนหลับพักผ่อนอยู่ภายในห้องเช่าแห่งหนึ่ง ย่านพรานนก ตอนสายวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เพียงวันเดียวหลังจากพบศพ ปรีชาสารภาพกับตำรวจโดยไม่สะทกสถานว่า เป็นคนฆ่าหันศพจริง แต่ไม่ใช่เทียมตาภรรยาของเขา เป็น สวรสบุพนานนท์พี่สาวแท้ของเขาเอง วัย สี่สิบสอง ปี เมื่อวันที่ สาม ต่อเนื่องวันที่ สี่ ธันวาคม หรือราว สาม ปีก่อนพบศพ แล้วคำสารภาพก็พรั่งพรูออกจากปากของปรีชา คืนเกิดเหตุที่ห้องเลขที่ สาม มีเพียงปรีชาและลูกๆอีกสองคน ส่วนเทียมตาถูกไล่กลับไปอยู่ที่จังหวัดลำพูน บ้านเกิดนานมาแล้ว หลังจากปรีชาจับได้ว่ามีพฤติกรรมนอกใจ เขาให้ลูกๆนอนอยู่ในห้อง ส่วนตัวเองหลอกพี่สาวมาดื่มเหล้าที่ระเบียงห้อง เมื่อเมาจนได้ที่จึงลงมือบีบคอจนแน่นิ่ง แล้วลากเข้าไปในห้องน้ำจับกดน้ำจนแน่ใจว่าเสียชีวิตแล้ว จึงนำเสื้อกันฝนมาห่อศพ ยัดใส่ตู้เสื้อผ้าไว้ เช้าวันต่อมา ปรีชาพาลูกไปส่งโรงเรียน โดยกำชับว่าหลังเลิกเรียนให้ไปนอนที่บ้านยาย หลังจากนั้นปรีชาได้ย้อนกลับมาที่ห้องเช่า เพื่อหั่นศพแยกชิ้นส่วน เขาลงมือผ่าท้องเลาะเอาอวัยวะภายในใส่ถุงพลาสติกไปทิ้งที่กองขยะย่านพรานนก ส่วนชิ้นส่วนอื่นๆ ใช้มีดอีโต้สับเป็นเก้าท่อน ทิ้งลงถังน้ำขนาดใหญ่ แล้วใช้น้ำยาดับกลิ่นเทราดบนชิ้นเนื้อ จากนั้นจึงเก็บเข้าของเครื่องใช้ย้ายออกจากห้องพัก
ส่วนสาเหตุการฆ่าหันศพครั้งนี้ เกิดจากปรีชาโกรธแค้นที่พี่สาวคิดจะฮุบธุรกิจของครอบครัว อีกทั้งยังเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ครอบครัวของเขาต้องแตกแยก ปรีชาเคยให้การไว้ว่า เขารับไม่ได้ที่พี่สาวทำตัวเหลวแหลก ภายหลังพี่เขยตายไป แถมยังชวนเทียมตาไปเที่ยวเตร่ด้วย คืนเกิดเหตุเขาชวนพี่สาวมาที่บ้าน เพื่อพูดคุยถึงเรื่องเหล่านี้ แต่กลับถูกด่าว่าอย่างหยาบคาย จึงบีบคอและจับกดน้ำแล้วลงมือหั่นศพทำลายหลักฐาน แล้วต่อเหตุสยอง ปรีชายังคงวนเวียนไปตรวจสอบความเรียบร้อยในห้องพัก ที่เขาใช้เป็นสุสานเก็บศพพี่สาวอยู่เป็นประจำตลอด สาม ปี โดยไม่มีใครเอะใจสงสัย กระทั่งศพร้องขอความเป็นธรรม กลิ่นลอยไปแตะจมูกสองเด็กหนุ่ม ที่เข้ามาเช่าห้องพักอยู่ข้างๆ ปรีชาเป็นฆาตกรฆ่าหันศพในยุคแรก ๆ ต่อมามีคดีลักษณะนี้เกิดขึ้นตามมาบ่อยครั้ง โดยเฉพาะที่ครึกโครมที่สุดคือ คดีฆ่าหันศพพหญิงพศบุญเกษมสันติ โดยผู้ลงมือคือ สามีแท้ๆของเธอเอง นายแพทย์วิสุทธ์บุญเกษมสันตินั่นเอง ซึ่งเราจะมาติดตามในบันทึกย้อนเวลาใน อี พี ต่อไป สุดท้ายนี้ ทุกท่านมีความเห็นอย่างไร จะช่วยไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้ มีซ้ำได้ขนาดไหนในสังคมไทย เรียนรู้จากอดีต มองปัจจุบันอย่างเข้าใจ เพื่อป้องกันความผิดที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต